สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ขอขอบใจเพื่อนๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมแล้วเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ หลายครั้งอาจจะตอบช้าไปยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาท2สีของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญ10 บาทหมุนเวียนปีพุทธศักราช2542นะครับซึ่งเหรียญนี้ต้องยอมรับว่าถือว่าเป็น ตัวติดลำดับ4นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นตัวติดลำดับ4แล้วที่สำคัญคือ ครูโด่งมีทั้งหมดอยู่4เหรียญนะครับอยู่4เหรียญแล้วครูโด่งสังเกตดูว่าเฮ้ยมันมีความผิดปกติไม่แน่ใจว่ามี กี่บล็อกนะครับแล้วแต่ละบล็อกมีราคาต่างกันหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับเหรียญ10 บาทปี 2542 นั้นจำนวนการผลิตนะครับเพียงแค่ 1,030,000 เหรียญ ผลิต ถือว่าไม่มากนะครับ1 ล้านนี่กับเหรียญที่เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนแล้วก็ จริงๆแล้วก็จะอยู่ในระบบเนี่ยไม่ถึงแล้วละเพราะว่าทาง โรงกษาปณ์หรือว่ากรมธนารักษ์ก็มีการเรียกเก็บ เหรียญนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับความผิดปกติของทั้งสองเหรียญนะครับแต่ครูโด่งไม่ confirm นะครับว่าเหรียญแต่ละเหรียญนี้เป็นบล็อกผิดปกติหรือเปล่า ด้านหน้านี่ถือว่า ใกล้เคียงกันนะครับทั้งสองเหรียญนี้ทั้งสองเหรียญนี้เป็นปี 2542 นะครับ ด้านหน้านี่ถือว่าใกล้เคียงกันตัวอักษรรัชกาลที่ 9 ทั้งหมดนี่ใกล้เคียงกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใกล้เคียงกัน ภูมิพลอดุลยเดชก็ใกล้เคียงกัน พระบรมรูปก็ใกล้เคียงกันเดี๋ยวเรามาลองดูด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลัง วัดอรุณราชวรารามนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ นี่คือเดี๋ยว นี่จะได้เห็นชัดๆนี่คือเหรียญ 2542 นะครับ ครูโด่งอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูเลข 2 นะครับ เลข 2 เหรียญนี้แล้วก็เหรียญนี้นะครับ เลข 2 เหรียญขวามือเนี่ย จะออกเป็นเหลี่ยม จะออกเหลี่ยมนะครับส่วนเลข 2 ด้านนี้ก็จะออกเป็นในทางกลมนะครับ ตัวเลข 2 นี้ก็จะกลม นี่ครับครูโด่งไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนบล็อกหรือว่ามี2บล็อกหรือว่าเปลี่ยน ตัวอักษรนะครับตัว insert เวลามีการปั๊มงานจึงทำให้เหรียญ 2542 นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นเหลี่ยม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น กลมๆนะครับ น่าจะเกิดจากการ อักษร ที่ทำให้โค้งนะครับตัวอักษรที่ผลิตมาอาจจะไม่ได้เป๊ะมากเท่าสักทีเดียว จึงทำให้ลักษณะของเหรียญนี้ออกแตกต่างกัน นี่ครับ วันนี้ก็เลยเป็นการส่องเหรียญนะครับ ไม่ได้บอกเรื่องราคาอะไรมากมายแต่ว่าถ้าเกิดเหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญ 2542 ก็มีราคาแล้วครับอยู่ที่30 บาทถึง 50 บาท แต่ว่าเรื่องเลข 2 นี่ไม่แน่ใจถือว่าเป็นการส่องเพลินๆเนาะ นี่นะนี่คือเลข 2 กลม เลข 2 กลมแล้วนี่ก็จะเป็นเลข 2 ที่ออกมาเป็นเหลี่ยม ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงกด ไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ